ครับ สวัสดีครับ ชิ้นชวนกินครับ อ่าวันนี้เราจะเดินทางไปนะครับ ไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ไป พักผ่อน กันสักหนึ่งคืนนะครับ เราก็จะไปกันที่ ชื่อเป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ทนะครับ ชื่อ The BlueSky เขาเต่า at หัวหินนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็ เดี๋ยว ตอนนี้อยู่ ถนนกาญจนาภิเษกกรุงเทพก็ประมาณสักน่าจะเดินทางประมาณสักสองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ว่าจะไปแวะ วัดถ้ำเขาเต่านะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับรีสอร์ทตรงนั้นแหละ นะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายเป็นวิดีโอให้ดูนะครับ แต่ไม่รู้จะแวะทันไหม ถ้าแวะไม่ทันวันนี้ก็อาจจะ แวะตอนพรุ่งนี้ นะครับ เช็คเอาท์จากรีสอร์ทแล้วก็อาจจะแวะ ไปวัดอีกทีหนึ่งก็ดูเวลากันก่อน เพราะว่าตอนเนี้ย สิบโมงห้าสิบแล้วนะครับ เช็ค อินเข้าโรงแรมก็ประมาณบ่ายสองนะครับ ก็ดูเวลา ก็จะถ่ายเป็นวิดีโอให้รับชมกันนะครับ ก็ อ่าโอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ โรงแรมแล้วกันนะครับ เจอที่รีสอร์ทหรือเจอที่วัดก็ดูอีกทีหนึ่งตามเวลานะครับ โอเคครับ
นี่แหละนี่ นี่นี่นี่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสามสองห้า
เมื่อกี้กูนึกว่าพายกันกูเลี้ยวเข้า เลี้ยวเข้าไป
บ๊ายบาย
เออเลี้ยวเข้าป้าย
เนี่ยหัวหินหนึ่งศูนย์
สามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
สามร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายใช่ไหมตรงมานี่ใช่
อืม
อ๋อถ้าเลี้ยวขวามันไปมันไปเขาเต่า วัดถ้ำเขาเต่า
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ยัง ไป
ตรงคอนโดส้มๆนั่นไง อ๋อถ้าไปทางนี้ไปไปวัดเขาเต่า
เลี้ยวซ้าย
นี่เราเลี้ยวซ้าย นะ
จะไปวัดเขาเต่าเหรอไปออกมา
ไม่น่าละ
เลี้ยวขวา
สมองสอง เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงไหนเลี้ยวขวาตรงโน้น
อืมยังไม่ถึงเลี้ยวขวาข้างหน้า
ขวานี้ใช่ไหม บลูสกายรีสอร์ท
ก็เราเช็คอินเราแล้วเราก็ไปเที่ยวเขาเต่าก็ได้
สามร้อยเมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ก็แล้วแต่ อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
ว่าอหย่างเกาะ ไม่ได้ปะ ไปดำทางเข้า อ่า
อะไรอยู่ข้างหน้าใช่ไหมโอ้ยมีร่มมีอะไรพารามอเตอร์ครับ
จอดตรงนั้น
ถึงแล้วไป
เดอะบลูสกาย
ครับอ่าเช็คอินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา เข้าห้องกัน อืมห้องอยู่นี่เลยใกล้ๆ ครับพอเข้าห้องมาก็จะเห็น นะครับมีโทรทัศน์ ชั้นวางโทรทัศน์นะครับ อ่ามีกล่องดิจิตอล ตรงนี้มีโซฟาตัวหนึ่งขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็ มีโต๊ะ วางอาหารได้นะครับโต๊ะกลาง มุมนี้ก็เป็นที่นอนนะครับ king size นะครับ มีโทรศัพท์หัวเตียง โคมไฟ นะครับสองข้างแล้วก็มีนาฬิกา ประตูห้องน้ำนะครับ เปิดประตูมา เข้ามานะครับนี่ ก็ เจอกระจกสองบานนะครับ แล้วก็เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะครับ กระจกบานใหญ่อันนี้เป็นแต่งหน้าสำหรับคุณผู้หญิงดึงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้เป็นกระเป๋าหนังอย่างดีเลยน่าจะเป็นไดร์ใช่ด้วย นะครับไดร์เป่าผม ส่วนตรงนี้มีอะไรบ้างไม่มีสบู่ล้างมือนะครับ แชมพู conditioning นะครับ อ่า มี shower gel นะครับ ยาสระผม อ่า cotton bud นะครับ shower cap มีแก้วสองใบ ตรงอ่างล้างมือนี่มีน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ มุมนี้เป็น นะครับสุขภัณฑ์ ชักโครกนะครับ หันมาทางนี้นะครับก็จะมีมีมีตู้เซฟ นะครับมีชั้นวางมีร่ม มีรองเท้าแตะ นะครับอันนี้สามารถใส่ไปเดินชายหาดได้นะครับ ก็จะเป็น ราวแขวนนะครับไม่ได้เป็นตู้เสื้อผ้า ส่วนตรงนี้ก็มีนะครับมินิบาร์เล็กๆนะครับมี อ่าเป็นชานะครับน้ำตาลคอฟฟี่เมทกาแฟ แก้วแล้วก็มี กาต้มน้ำ ตู้เย็นก็มีน้ำให้สามขวดอันนี้ฟรีนะครับ แล้วก็มีตู้เซฟอยู่ข้างล่าง ตรงนี้ก็เป็นห้อง shower นะครับห้องอาบน้ำ อ่าอันนี้เป็นอ่างอาบน้ำนะครับมีราว แขวนผ้าขนหนูนะครับอ่างอาบน้ำมีน้ำร้อนน้ำเย็นนี่ ก็ น้องข้าวหอมลงไป นั่งสแลนะครับ โอเคเดี๋ยวตรงนี้ต่อนะครับ ห้องอาบน้ำห้อง shower นะครับข้างบนเป็น shower rain นะครับแล้วก็อันนี้เป็นฝักบัวนะครับ
มีที่วางด้วย
ครับตรงนี้ก็เป็นเบอร์นะครับ reception แล้วก็ร้านอาหาร อ่าแล้วก็รหัส Wi-Fi ครับก็โอเคเดี๋ยวเรา อ่า พักผ่อนกันสักแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองกว่าจะบ่ายสามนะครับเดี๋ยวสักประมาณห้าโมงเย็น เราค่อยไปนั่งกินร้านอาหารริมทะเลแล้วจะถ่าย อ่า อาหารให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงวิวเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นอันนี้เป็นแผนที่นะครับ Emergency Exit Map นะครับ แผนที่เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ถังดับเพลิงอยู่ตรงไหน ต่อไปมาดูเมนูอาหารนะครับ ห้องอาหารชื่อ Gusto et Cozy Beach Restaurant นะครับ ก็ ราคาอาหารก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ยืนไม่ถึงใช่ไหม ครับอ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ อ่าห้าโมงสี่สิบนะครับ เดี๋ยว เราจะไปกินมื้อเย็นกันนะครับริม อ่าชายทะเลที่ห้องอาหาร ข้างหน้าเนี่ยนะครับ โอเค อ่าสองสาว ถ่ายรูป ครับอ่าตอนนี้บรรยากาศยามเย็นนะ นะครับ เวลาก็ประมาณห้าโมงสี่สิบสี่สิบห้านะครับ แดดร่มลมตกหมดแล้วนะครับบรรยากาศ เราจองโต๊ะไว้โต๊ะนี้เลยนะครับ อาหารเราก็สั่งไว้แล้วแหละ เจออีกตัวนะครับ อันนี้หมาหมาทะเลนะครับ ครับอ่าอาหารมาแล้วอย่างแรกนะครับ
แล้วก็โต้
หมึกทอดกระเทียมนะครับ อืม หมึก สดสดอะ ทอดกระเทียมออกเค็มนิดๆแล้วก็ราดซอสพริก ก็เข้ากันละอร่อยโอเค ครับอ่าอย่างต่อมานะ เป็น เอ็นไก่ทอด อร่อยดิ ครับอ่าอันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายนะครับเฟรนช์ฟรายทอดเอามาให้ น้องข้าวหอมกินก็น้ำจิ้มก็มีมายองเนสแล้วก็ ซอส มะเขือ อืม อืม เผื่อ มายองเนส อ่าอย่างสุดท้ายปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ ก็เนี่ยให้มาให้ อ่า น้องข้าวหอมกิน อาหารสามัญประจำบ้านนะครับ เป็นไงบ้างลูกปลากระพง
อร่อย
โอเค อ่าเช็คบิลมาแล้วนะครับ ก็ราคาตามนี้นะครับ ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก บาท นะครับ เดี๋ยวจ่ายตอนเช็คเอาท์ทีเดียว เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
ครับอ่าตอนนี้เราก็ กำลังจะเดินไปกินอาหารเช้านะครับ ที่ห้องอาหารริมน้ำนะริมทะเลนะครับ อ่า เวลานี้ก็ประมาณ แปดโมงนิดหน่อยนะครับ อาหารเช้าเขาในใบเขาเขียนเจ็ดโมงครึ่งถึงสิบโมงนะครับอ่าแต่ถามที่ ร้านอาหารเขาบอกประมาณแปดโมงก็เลยออกมาแปดโมงกว่าๆนะครับ ถึงสิบโมง นะครับ อ่า ก็เมื่อวานนะครับที่ใส่ เสื้อลายการ์ตูนนะครับ ก็คือ อ่า สรุปแล้วลืมเอาเสื้อมานะครับ เอาเสื้อที่ใส่มาตัวเดียวแล้วลืมเอาเสื้อมา ก็เลยต้องเอาเสื้อของแฟนใส่ไปนะครับ แล้วก็ อ่า วันนี้ ตอนเช้าก็เลยต้อง ใส่ เสื้อตัวเดิมที่ใส่ มาเมื่อวานนะครับ ก็เดี๋ยว ตอนออกไปถ้าเกิดนั้น ก็จะดูว่ามีเสื้อขายไหมเสื้อยืดธรรมดานี่แหละ ก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีจะได้เปลี่ยนนะครับ โอเค ครับอาหารเช้าก็มีพวก เบคอนไส้กรอกไข่ดาวนี่แหละนะครับขนมปังข้าวต้มข้าวผัด สลัดแล้วก็ อ่ามีผลไม้ มีอะไรอ่ะคอนเฟกนมกาแฟชาแล้วก็ อ่าโอวัลตินนะครับ ก็ถือว่าโอเคพอสมควรนะครับ ครับผมก็หิวแล้ว อ่าน้องข้าวหอมหิวแล้วซัดละ เดี๋ยวขอเวลากินข้าวก่อนเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ อ่าเข้าไปพักผ่อนแล้วก็ น้องข้าวหอมว่ายน้ำสระว่ายน้ำแล้วก็ เดี๋ยวจะ อ่าเสร็จแล้วค่อยเดินทางกลับนะครับโอเค ครับอ่าอันนี้เป็นออมเล็ตนะครับก็สามารถสั่งเพิ่มได้นะในรายอาหารเนี่ยมีก็สั่งเขาเขาทำให้ อ่าแบบสดๆร้อนๆนะครับอร่อยดี ครับผมก็ อ่ากินกันอิ่มเรียบร้อยนะครับมื้อเช้านะครับ ก็เดี๋ยวพักผ่อนกันสักครู่หนึ่งนะครับก็จะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ แต่ว่าก่อนจะกลับก็จะ ไปที่วัดถ้ำเขาเต่า นะครับ อ่า ก็จะถ่ายให้ดูเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็จบคลิปของ อ่ารีวิวห้องพักนะครับกับรีวิวอาหารของ The BlueSky Resort หัวหินนะครับ ก็ ลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ